ครับกราบสวัสดีพี่ๆทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับวันนี้ผมช้างเมืองสุรินทร์ก็จะมาแนะนำวิธีดูเหรียญรุ่น2หลวงปู่ขาวครับวัดถ้ำกองเพลนะครับผม เหรียญรุ่น2หลวงปู่ขาววัดถ้ำกองเพลครับจัดสร้างปีพ.ศ. 2511นะครับจังหวัดอุดรธานีครับผม เป็นเหรียญที่ระลึกฉลองอายุครบ81ปีของหลวงปู่นะครับปลุกเสกพิธีใหญ่ครับ เกจิรูปอธิษฐานจิตนะครับอาทิหลวงตามหาบัวครับหลวงปู่อ่อนนะครับหลวงปู่เทศครับหลวงปู่บัวหลวงปู่ชอบ หลวงปู่ลุยพระอาจารย์ฟั่นเป็นต้นนะครับผม เรามาดูจุดตำหนิที่1กันเลยนะครับผม จุดตำหนิที่1ครับด้านหน้าเหรียญข้างๆศีรษะด้านซ้ายจะมีเนื้อเกินเป็นเส้นแตกนะครับ ตามหนังสือเขาบอกครับผม ตรงนี้มีเส้นเนื้อเกินครับ นี่ตรงนี้เนื้อเกินจะมีเส้นแตกข้างศีรษะครับ บนใบหูครับ เนื้อเกินเป็นแท่งครับคมๆเลย เส้นแตกก็คมๆนะครับผม จุดที่1นะครับ จุดที่2ครับเส้นแตก ชี้ไปฝั่งซ้ายนะครับตรงยันครับด้านหลังครับ นี่ตรงนี้ครับ ตรงคำว่ายันเหมือนตรงคำว่ามาครับเนี่ยยันตรงนี้ แตกมาฝั่งซ้ายคมๆครับ นี่ครับจุดที่2จุดที่3ครับเส้นขนแมววิ่งตัดกลางเหรียญจุดนี้สำคัญครับ นี่ครับเส้นขนแมววิ่งตัดกลางเหรียญเลยครับผมคมๆเหรียญแท้ต้องมีทุกเหรียญครับเส้นนี้ครับ นี่กลางเหรียญครับนี่มองไกลยังชัดเลยครับ เส้นนี้ครับผม คมๆเลยครับ เรามาดูขอบตัดจุดจ่ายเงินเลยครับจุดจ่ายตังครับ ขอบตัดจุดจ่ายเงินครับจะมีแท่งตรงคำว่าอนาลโยครับ นี่ครับ ด้านล่างครับ ตรงออ่างครับจะมีแท่ง3แท่ง2 ถึง 3แท่งครับ คมๆรายใหญ่ครับนี่ครับ แท่งนี้สำคัญครับ นี่ครับคือจุดจ่ายเงินครับเวลาไปเดินสนามหรือเห็นตามบ้านครับ ให้สังเกตดูขอบตัวตัดจุดนี้ครับเป็นแท่งใหญ่ๆครับ1 2 3ประมาณ3แท่งครับใหญ่ๆตรงคำว่าอนาลิโยครับตรงนี้ครับใต้โออ่างครับผม นี่ครับตรงนี้ครับ แล้วก็ฝั่งนี้ครับผมขอบตัด จะมีรอยบากยุบเข้าไปครับ ตรงคำว่าเพนครับวัดถ้ำกลองเพลตรงโลลิงมาดีครับเนี่ย ตรงนี้ครับที่ผมชี้ครับ จะมีรอยบากลึกเข้าไปครับ นี่ครับ นี่ก็ขอบตัดซ้ายขวาครับ เหรียญนี้จะเป็นทองแดงกระไหลเงินครับจะเป็นเหรียญกระไหลเงินครับผม เรามาเช็คตำหนิอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่ครับ ตำหนิอยู่ที่หนึ่งครับด้านหน้าเหรียญข้างศีรษะ ด้านซ้ายจะมีเนื้อเกินเส้นแตกนะครับคมๆครับผม นี่ครับ เส้นแตกคมๆข้างศีรษะหลวงปู่ครับบนใบหูครับ นี่ครับ แล้วก็ก้อนเนื้อเกินครับ เป็นแท่งใหญ่ๆครับ ตรงเลข2ครับ จุดที่2ครับเส้นแตกจากตัวยันชี้ไปฝั่งซ้ายครับ ด้านหลังเหรียญครับนี่ตรงนี้ครับ นี่ครับเส้นนี้ครับ ตรงคำว่ามาครับ นี่ครับ ชี้ไปฝั่งซ้ายเลยครับผม วันนี้ลมก็แรงครับว่าฝนตกครับผมอาจจะ เสียงลมรบกวนนะครับต้องขออภัยพี่น้องด้วยครับ เส้นนี้ครับผม จุดที่3ครับ เส้นขนแมววิ่งกลางเหรียญครับเนี่ยเส้นนี้ครับ วิ่งผ่ากลางเหรียญครับเส้นนี้สำคัญครับผม เหรียญแท้ทุกเหรียญต้องมีครับเส้นนี้วิ่งผ่ากลางครับกลางยันเลย กลางเหรียญครับผม มันผ่าไข่ นี่ครับ คมๆครับเส้นนี้ ต้องมีทุกเหรียญครับเหรียญแท้ คมชัดครับ ดูขอบตัดอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่ครับจะเป็นแท่งครับ 2-3 แท่งครับตรงคำว่านาริโยครับโออ่างครับใต้โออ่างพลิกดูครับ แล้วท่านไปเดินสนามหรือไปเดินเจอตามบ้านครับพลิกดูตัวตัดครับ แท่งนี้คมๆครับผม3แท่งครับ 2-3 แท่ง ตรงนี้ครับผม และอีกฝั่งหนึ่งครับตรงคำว่ากองเพนครับเราลิงครับตรงนี้ครับ จะมีรอยบากเข้าไปครับ นี่ครับผม ชัดนะครับผมไม่เข้าใจไงคอมเมนต์มาได้ครับ ไม่ทราบว่าพี่ๆพอเข้าใจเปล่าครับ คอมเมนต์ใต้คลิปมาได้ครับผม เปิดรับทุกคอมเมนต์นะครับ เพื่อผมจะเอาไปปรับปรุงพัฒนาต่อไปครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับผม ผมช้างเมืองสุรินทร์ก็ฝากพี่ๆกดติดตามแล้วก็ เป็นกำลังใจให้ น้องด้วยนะครับ มือใหม่หัดทำ YouTube ครับผมช้างเมืองสุรินทร์นะครับฝากช่องช้างเมืองสุรินทร์ด้วยนะครับ ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับแล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามด้วยนะครับ คิดสิ่งใดขอสมดังใจปรารถนาครับคิดเงินขอให้ได้เงินนะครับคิดทองขอให้ได้ทองครับ เสียงโชคเสียงลาภขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งทุกคนนะครับวันนี้ผมช้างเมืองสุรินทร์ ต้องขอกราบสวัสดีเพียงเท่านี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม